ทำไมนะทำไมทำไมฉันต้องไว้วัน เมื่อใกล้เธอห้ามใจยังไง ก็คอยจะเพลอและคอยจะเพ้อไป
เดี๋ยว นี่แกจะไปไหน นี่ฉันสั่งแล้วใช่ไหม ว่าห้ามยุ่งกับคนไข้ของฉันอีก
แต่นี่มันเรื่องใหญ่จริงๆนะพี่
แต่เรื่องบ้าเรื่องบออะไรก็ตามที่แกสงสัยอยู่นะ มันไม่เกี่ยวข้องกับขั้นตอนการรักษาของฉัน ฉะนั้น ฉันขอแกกลับไป
แล้วถ้าผมบอกว่าพี่กำลังรักษาคนตายอยู่ล่ะ พี่จะว่าไง
คนไข้นั่งอ่านหนังสืออยู่ในสวนนะคะ อืม เนี่ยค่ะ อยู่ทางด้านนั้นนะคะ
ครับ นี่ เธอไม่ได้อยู่ที่นี่นี่ครับ
แต่เมื่อกี้คนไข้ยังนั่งอ่านหนังสืออยู่ตรงนี้อยู่เลยนะคะ
พี่หมอ
คงอยู่แถวๆนี้แหละออกไปไหนไม่ได้หรอก นี่ไปไปให้คนตามหาให้เจอเร็ว
ค่ะ
ผ้ามาส่งครับ
ครับผม เชิญในเลยครับ
ดูด้านนู้นดีกว่าไป
คุณหมอคะคุณหมอ
อ้าว
หาจนทั่วหาจนทั่วเราไม่เจอเลยค่ะ
เป็นไงเจอไหม ไม่เจอเหรอ น่าแปลกอ่ะ
แล้วนี่เขาจะหายไปไหนได้พี่หมอ
ฉันว่าจะอยู่แถวๆนี้แน่ๆ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราดมคนหาอีกทีหนึ่ง นี่แยกย้ายกันหาอีกครั้งหนึ่งนะต้องหาคนไข้ให้เจอไปเร็ว
ค่ะไปไปไป
เร็วหน่อย คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
มีอะไรเหรอครับ มีอะไรป่ะครับ
เห็นคนไข้ผู้หญิงเดินมาแถวนี้ไหม
ไม่เห็นครับ ผมเอาผ้ามาส่งแล้วก็เอาผ้ากลับไปซักนี่ครับไม่เห็นมีใครเลยครับ ขอตัวก่อนนะครับไป
นี่เขาหายไปไหนของเขานะ
อะไรพี่
เฮ้ยเบรกไม่อยู่ว่ะเฮ้ยเบรกไม่อยู่ว่ะเฮ้ยเบรกแตกอยู่ว่ะเฮ้ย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 
โอ๊ย
เฮ้ย โอ้ย
อะไรเนี่ยพี่
ก็เบรกแตกกันสิ นี่สงสัยหม้อน้ำแตกไปด้วย
โอ้ย
ไปขนผ้าลงเลยไปเดี๋ยวเรียกรถคันใหม่มาเปลี่ยนถ่ายเอา
เอาครับ
โอ้ย ฮัลโหล เจ้านายครับ ครับรถมันเบรกแตกครับต้องรีบเอารถมาเปลี่ยนถ่ายผ้าไปอะครับ ครับครับครับ
ไปพี่
เอ้าแล้วยังยืนมืออะไรไม่ขนของลงเหรอฮะ
ครับครับครับ
รีบๆอยู่เดี๋ยวส่งของไม่ทันหรอก เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย
ใครครับพี่
คนไข้สถานบำบัด ยาม
มีอะไรครับ
คนไข้
เฮ้ยนี่มันคนไข้นี่เฮ้ย คุณเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
เกิดอะไรขึ้นยาม
คนไข้ดีครับคนไข้ดีไปทางนี้ครับ
คุณ คุณครับคุณ คุณ คุณครับ นี่คุณจะไปไหนอะครับ เฮ้ย คุณ คุณ คุณครับคุณ คุณ
แปลก แปลกมาก
แปลกยังไงพี่
โดยทั่วไปคนไข้ที่มีอาการทางจิต ถึงแม้ว่าเขาจะทำอะไรไม่เหมือนคนธรรมดา ดูเหมือนไม่มีเหตุผล อธิบายไม่ได้ แต่ในแต่ละรายเนี่ย จะมีพฤติกรรมที่แสดงออกที่ชัดเจน แต่ในรายเนี่ย พฤติกรรมที่แสดงออก ไม่มีแบบแผนที่ชัดเจนเลย ฉันว่ามันแปลกมาก
เธอคงผ่านเรื่องร้ายๆมามาก น่าสงสารนะครับพี่
อืมจริงสิ เรื่องที่แกสงสัยอยู่อะ แกทำไง
ผมจะเอาลายนิ้วมือของเธอไปตรวจ คราวนี้ จะได้รู้กันชัดๆว่าเธอคือปรารถนาธาราทองจริงๆหรือเปล่า
ถ้าใช่ ก็แปลว่าสิ่งที่เราสันนิษฐานอยู่เป็นเรื่องจริง ผู้หญิงคนนี้ เคยถูกทำร้าย ถึงขั้นเอาชีวิต
ใช่ แต่เธอรอดมาได้ คนที่ทำร้ายเธอเนี่ย คงคิดว่าเธอตายไปแล้ว
ฆาตกรรู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ เธอไม่ปลอดภัยแน่
เรื่องนี้พี่ไม่ต้องเป็นห่วง ถ้าเธอคือปรารถนาธาราทองจริงๆผมจะปกป้องเธอเอง ผมจะไม่ยอมให้ไอ้ฆาตกร มาทำร้ายเธออีก